หลักเขตแดนเก่าถูกทำขึ้นครั้งแรกจำนวน 72 หลักเมื่อกว่า100 ปีที่แล้ว ไม่นับรวมหลักเสริมและหมุดหลักฐานทางแผนที่ หลักเขตแดนฝั่งที่หันหน้าเข้าสู่ประเทศไทยจะมีตัวอักษรจารึกคำว่าสยาม ส่วนด้านที่หันหน้าเข้าฝั่งมาเลเซียจะจารึกตามชื่อรัฐของมาเลเซีย ด้านบนยังมีหมายเลขกำกับว่าเป็นหลักเขตแดนในลำดับที่เท่าไหร่ หลักเขตแดนเก่าแก่อายุนับร้อยปี ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่เครื่องบ่งชี้เขตแดน แต่ปัจจุบันหลายหลักยังทำหน้าที่มากกว่านั้น ด้วยการเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครอง และอำนวยโชคลาภให้แก่คนไทยที่เลื่อมใสศรัทธาต่อหลักคอนกรีตเหล่านี้